ที่ทางด้านบริษัทก่อสร้างชั้นนำของประเทศรวมกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับได้ทำข้อตกลงกันนะครับหน้ามอบทุนกว่าหนึ่งล้านบาทหนุนงานวิจัยวัสดุแท่งคอมโพสิตและก็คอนกรีตรีไซเคิลครับเพื่อช่วยยกระดับอุตสาหกรรมการก่อสร้างครับ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุรักษ์ทุ่งทองผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พร้อมด้วยนายพิสิทธิ์จรัสพงษ์ถาวรกรรมการบริหารบริษัท จี เอฟ อาร์ พี King และก็นายประเสริฐตังดินชัยกรรมการผู้จัดการบริษัทปัญญาคอนกรีตจำกัดได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านงานวิจัยพัฒนานวัตกรรมวัสดุแท่งคอมโพสิตและก็คอนกรีตโดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประธานในพิธีมีผู้บริหารของทั้งสองฝ่ายนะครับรวมเป็นสักขีพยานณมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นครศรีธรรมราชครับ
โดยบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ มีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาวัสดุแท่งคอมโพสิตในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง ศึกษาและก็วิจัยต่อยอดผลิตภัณฑ์วัสดุแท่งคอมโพสิตนะคะและก็พัฒนาอุตสาหกรรมการก่อสร้างคอนกรีต
อืม
และก็นวัตกรรมการก่อสร้าง ศึกษาและวิจัยต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่ได้จากคอนกรีตรีไซเคิลรวมทั้งสนับสนุนความร่วมมือการทำวิจัยเพิ่มเติมในอนาคต ภายใต้กรอบเวลาสามปีค่ะและก็ในโอกาสเดียวกันนี้ค่ะซ่องบริษัทและก็มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ยังได้มีการลงนามในสัญญาโครงการวิจัยจำนวนซ่องโครงการ พร้อมสนับสนุนทุนการวิจัยให้กับรองศาสตราจารย์ดรธนงศักดิ์อิ่มใจหัวหน้าโครงการวิจัยค่ะ รวมทั้งแมทเลยนะหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพันบาทด้วยอืมนะคะ
นะครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับนะในด้านของการก่อสร้างที่ผ่านทางสถาบันการศึกษาการวิจัยครับ
อืม ค่ะ